และนี่คือสูตรสร้างสรรค์ที่จะเติมเต็มชีวิตครับ สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงของเทศกาลตรุษจีนกันแล้วนะครับ วันนี้ถือเป็นวันสิ้นปีหรือเป็นวันไหว้ พรุ่งนี้ก็จะชิลอีกหรือขึ้นปีใหม่กันแล้วนะครับ และแน่นอนครับในช่วงของเทศกาลตรุษจีนเมนูที่เรานำมาฝากก็ต้องมีกลิ่นอายแบบจีนครับ เมนูในวันนี้เป็นเมนูสไตล์จีนร่วมสมัยครับ ทุกเมนูมีความง่ายครับทำไม่ยากเลยและมีรสชาติที่อร่อยด้วยครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาถ้าพร้อมแล้วเราเข้าครัวทำเมนูตรุษจีนกันเลยครับ If you're happy you are successful นะครับ ถ้าเรามีความสุขเราก็ประสบความสำเร็จแล้วคำอวยพรดีๆเหล่านี้ที่อยู่ตรงหน้าพลนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะเดาถูกแล้วว่าพลจะทำอะไร ผมจะทำ Fortune Cookie ครับ และในเวลาที่เราจะทำ Fortune Cookie นะครับ เราก็จะมีคำอวยพรเหล่านี้ ดังนั้นคุณผู้ชมก็สามารถสร้างสรรค์คำอวยพรในรูปแบบของตัวเองที่มีแต่ความหมายดีๆนะครับ ตัดให้เป็นชิ้นขนาดนี้นะครับ สักสอง สองนิ้ว ยาวที่สุดก็สามนิ้วนะครับ แล้วเราก็พักไว้ก่อนครับ เราจะเตรียมถาดอบนะครับ พร้อมกับแผ่นอย่างนี้ครับ เป็นแผ่น silk pad หรือแผ่นรองอบนะครับ ที่ค่อนข้างจะหนานิดนึง เปิดเตาอบไว้เลยครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา เพราะว่าวิธีการทำนั้นสั้นนักและง่ายเหลือเกินนะครับ แต่เราจะต้องมาเตรียมส่วนประกอบให้พร้อมก่อนนะครับ เราจะมีน้ำตาลนะครับ แล้วก็แป้งนะฮะ แป้งตัวนี้ใช้ถึงสามชนิดด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นแป้งข้าวโพดนะครับ อันนี้แป้งข้าวเจ้า แล้วเรายังมีแป้งอเนกประสงค์ด้วยครับ เอาละล่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนอื่นมีเครื่องชั่งนิดหนึ่งนะฮะ สัดส่วนเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวจะต้องดูนะครับ พลจะผสมในถ้วยใหญ่ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยเอาออกมาแยกให้เป็นถ้วยเล็กด้วยนะครับ เอ่อ เราใช้ เราจะต้องร่อน นะครับ วางที่ร่อนไว้เลยนะฮะ เราใช้แป้งอเนกประสงค์เนี่ยครับทั้งหมด หกสิบเจ็ด กรัมนะฮะ แป้งข้าวโพดใช้ไม่เยอะครับ ใช้หนึ่งช้อนชาเท่านั้นเอง แป้งข้าวเจ้าเราใช้สองช้อนโต๊ะครับ เกลือประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนนะครับ ใส่ลงไปได้เลยนะฮะ น้ำตาลนะครับ น้ำตาลก็ไม่ต้องร่อนครับ ใส่ลงไปได้เลย ใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบกรัม หลังจากนั้นก็ร่อนครับ คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะครับ ส่วนประกอบที่เหลือจะเป็นส่วนประกอบของเหลวแล้วนะครับ เราก็จะมีไข่ครับ แต่ไข่เนี่ยผมจะใช้แค่เฉพาะ ไข่ขาวเท่านั้นนะครับน้ำมันรำข้าวครับผม สามช้อนโต๊ะครับ ของเหลวอย่างสุดท้ายนะครับที่ผมจะใส่ลงไปนั่นก็คือความหอมนั่นเองครับเราใช้วานิลานะครับซึ่ง ในช่วงของตรุษจีนเนี่ยครับเราต้องมั่งคั่งนิดหนึ่ง <laughs> วานิลาที่ผมใช้เป็นแบบ pure vanilla extract นั่นหมายถึงว่าสกัดจากวานิลาแท้ๆนะครับอะไรก็ตามเนี่ยเวลาที่เราทำขนมนะครับวานิลามีหลายแบบใช่ไหมครับแบบที่เป็นสังเคราะห์แบบที่เป็นแบบสกัดนะครับถ้าเผื่อสมมุติขนมตัวที่เราเน้นรสของวานิลาขอให้ใช้วานิลาดีๆนะครับจะทำให้รสชาติขนมของเราโดดเด่นขึ้นใส่ลงไปเลยครับ ของเหลวของเราเกือบหมดแล้วนะครับยังมีน้ำสะอาดนะครับคนจากตรงกลางก่อนครับผม แล้วก็ค่อยๆออกไปวงนอกนะครับ ส่วนประกอบนะครับจะมีลักษณะเป็นยางๆกาวๆแบบนี้นะครับถูกต้องแล้วครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตัวส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวรสชาติของวานิลานะครับแต่ผมจะทำให้เป็นสองรสนะครับเราก็จะแบ่งครึ่งออกมาครับ แล้วแบ่งครึ่งออกมาหนึ่งร้อยหกสิบกรัมนะครับเรียบร้อยนะครับเสร็จปุ๊บนะครับในส่วนของเอ่อการเป็นรสชาติช็อกโกแลตนะครับเราจะใช้อะไรอื่นไม่ได้นอกจากผงโกโก้ฮะซึ่งผงโกโก้ที่ผมใช้จะต้องเป็นชนิดสีเข้มนะฮะเนื่องจากว่าเราอยากให้เจ้าตัว Fortune Cookie ของเราเนี่ยสีเข้มนิดหนึ่งนะครับเราจะใช้ทั้งหมดหนึ่งช้อนชาครึ่งนะครับคนแป๊บๆเนี่ยนะฮะขนาดส่วนประกอบของเราไม่ได้ร้อนนะครับก็เข้ากันได้อย่างง่ายดายเรียบร้อยแล้วนะครับเรามีทั้งรสวานิลารสโกโก้เวลาที่ผมจะอบเนี่ยผมจะอบทีละรสนะครับเนื่องจากว่าแต่ละตัวเนี่ยอาจจะใช้ ระยะเวลาไม่เท่ากันใกล้กันแต่ไม่เท่ากันนะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากรสช็อกโกแลตกันก่อนเลยแล้วกันนะครับตักส่วนประกอบนะครับ ผมว่าชิ้นหนึ่งก็น่าจะสักประมาณ ช้อนชานะฮะ ปาดให้เป็นวงกลมนะครับ ก็ไม่ต้องเล็กมากนะฮะ เล็กมากแล้วก็จะทำยาก เข้าอบก่อนเลย สิบสองนาทีนะครับกลับมาที่รสชาติวานิลา ทำเหมือนกันครับนะฮะ ก็ประมาณหนึ่งช้อน รสวานิลาครับ ก็นำเข้าอบนะครับ ในตอนที่คุกกี้ออกมานะครับเราต้องพับตอนที่เขาร้อนๆถ้าเผื่อเขาเย็นเนี่ยครับเขาจะแข็งตัวดังนั้นอุปกรณ์การพับของผมเนี่ยผมพยายามจะให้ทุกอย่างร้อนหมดนะครับผมจะใช้หม้อในการพับด้วยผมจะใส่น้ำไว้นิดหนึ่งนะครับสาเหตุก็เพราะว่าผมอยากให้หม้อมีความร้อนแล้วก็จุดเตาครับเอาแล้วล่ะครับตอนนี้ สำหรับตัวรสโกโก้เนี่ยนะครับก็ใกล้จะได้แล้วครับอีกประมาณหนึ่งนาทีครับ คุกกี้ของเราตอนนี้ยังไม่ได้เซ็ตตัวดีนะครับผมจะวางบนถาดร้อนๆแบบนี้นะครับโอเคช้อนคุกกี้ขึ้นมานะครับเราต้องทำงานอย่างรวดเร็วนะครับพลิกด้านนะครับเสร็จแล้วก็ใส่คำ ทำนายนะครับลงไปด้านบนครับพับให้เป็นครึ่งนะฮะพับเป็นครึ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยครับรีบกดลงไปบนนี้นะครับเสร็จแล้วก็เนี่ยครับใส่ไว้ในนี้นะฮะ Fortune Cookie นะครับเราสามารถทำเก็บไว้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น black หรือ white นะครับเวลาที่ผู้ได้รับมานะฮะเราใส่กล่องสวยๆก็ได้นะครับรับประทานใช่ไหมครับ ก่อนรับประทานก็ยังมีคำทำนายอยู่ด้านหน้าด้วยเขาบอกว่าอะไรครับ เราจะเป็นที่รักของทุกคนไม่รู้จะจริงหรือเปล่าคุณผู้ชมต้องตอบแล้วล่ะครับเอาละครับและนี่ก็คือเมนูของหวานเมนูแรกกับ Black and White Fortune Cookie ครับ เมนูนี้นะครับเป็นเมนูประเภทติ่มซำนะครับผมจะทำฮะเก๋าครับปกติฮะเก๋าเนี่ยตัวแป้งก็ทำยากยากนะครับกว่าจะได้ทานเนี่ยใช้เวลาเนิ่นนานวันนี้จะเป็นฮะเก๋าอย่างง่ายครับ ตอนนี้มาเตรียมส่วนประกอบของไส้กันก่อนดีกว่าไส้เนี่ยเราใช้กุ้งล้วนๆเลยครับกุ้งขาวแบบนี้นะฮะแล้วก็ในการเตรียมก็คือไม้จิ้มฟันเนี่ยนะครับเจาะลงไปตรงที่กลางหลังเนี่ยครับแล้วค่อยๆดึงเส้นด้านหลังออกมานะครับเราก็ดึงให้เสร็จสิ้นทั้งหมดนะครับหลังจากนั้นเราใส่แป้งมันฮ่องกงลงไปนะครับแล้วก็เคล้ากับกุ้งครับเราพักไว้อย่างนี้เป็นเวลาสิบนาทีครับ เอาละครับกุ้งของเรานะฮะครบสิบนาทีแล้วครับหลังจากที่ครบสิบนาทีนะครับเราจะเอามาล้างด้วยน้ำสะอาดครับล้างตัวน้ำแป้งออกนะครับหลังจากนั้นนะครับ เราต้องซับให้แห้งลงเล็กน้อยครับเดี๋ยวเราจะมาทุบกุ้งให้ช้ำๆนิดนึงนะครับก็ใช้ที่ทุบไก่เลยก็ได้นะครับ หน่อไม้นะฮะล้างหลายรอบมากๆนะครับเพื่อกำจัดกลิ่นนะฮะ ต้นหอมที่เราซอยไว้สวยเลยใส่ลงไปเลยครับเหล้าจีนครับน้ำมันงาพริกไทยขาวนะครับ แป้งข้าวโพดครับ เกลือครับก็ประมาณครึ่งช้อนชานะฮะแล้วก็มีไข่ด้วยครับแต่เราจะใช้เฉพาะไข่ขาวอย่างเดียวนะครับนวดครับนวดผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ หลังจากที่เราเคล้าให้เข้ากันแล้วนะครับขั้นตอนนี้เราทำไว้ล่วงหน้าได้ครับคุณผู้ชมสามารถพักไว้ในตู้เย็นหลายๆชั่วโมงเลยก็ได้หรือว่าอย่างน้อยเราพักไว้สามสิบนาทีครับในขั้นตอนของการเตรียมตัวนะฮะเราเอากระดาษไขเนี่ยนะครับพับเป็นวงกลมนะฮะเจาะรูฮะ ก็ ว้าสวยเหมือนกันนะครับนะฮะ ก็ออกมาประมาณนี้นะครับ เรียกว่า ประยุกต์เอานะฮะ แล้วก็ ลองไว้ในลังถึงนะครับทีนี้นะครับผมจะใช้ต้นหอมนิดหนึ่งนะครับไปลวกในน้ำร้อนครับ เสร็จแล้ว น้ำเย็นครับ เนื่องจากว่าเราอยากจะประหยัดเวลานะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นฮะเก๋าชิ้นใหญ่ๆเลยนะฮะเราจะใช้แป้งใบเมี่ยงแบบปอเปี๊ยะเวียดนามแทนนะฮะเอาลงมาแช่ในน้ำครับ แล้วแต่เลยนะครับเราอยากจะทำเป็นคำเล็กคำใหญ่หรือจะห่อเป็นทั้งชิ้นเลยก็ได้นะครับเราก็ได้แป้งที่เป็นวงกลมนะครับผมจะพับขอบเข้ามานิดนึงนะครับปัง มันใหญ่ไปหน่อยนะฮะแล้วเราก็กลัวแป้งของเราจะบางเกินไป ปัง ออกมาพับให้เป็นรูปคล้ายๆสี่เหลี่ยมนะครับ ไส้ที่เราไปพักในตู้เย็นนะครับ ลงตรงกลางนะครับ ห่อขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาต้นหอมนะครับ เสร็จแล้วครับหนึ่งคำเราก็จัดเรียงลงไปในลังถึงเลยครับลักษณะนี้นะครับทำซ้ำไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะได้ประมาณสิบกว่าชิ้นครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ได้หลายชิ้นมากๆนะครับไส้ก็ยังเหลือนะฮะแต่เดี๋ยวเอาอันนี้ขึ้นไปนึ่งก่อนนะครับเราใช้เวลาทั้งหมดนะครับถ้าเผื่อไซส์ขนาดนี้ก็ประมาณสิบสองนาทีครับ เรียบร้อยแล้วสิบสองนาทีสุกแน่นอน ปิดไฟได้เลยครับ ว้าวน่ารับประทานไหมครับต้องบอกว่าชิ้นใหญ่กว่าตามร้านทั่วไปเสียอีกนะฮะเดี๋ยวเราพักให้เขาเย็นลงนิดหนึ่งระหว่างนี้มาทำน้ำจิ้มกันดีกว่าครับเมื่อกี้ผมซอยขิงไว้แล้วก็ล้างกับน้ำนิดหนึ่งนะฮะจิ๊กโฉ่วครับ พักให้เย็นลงนิดหนึ่งนะครับแล้วก็จัดลงจานเสิร์ฟได้เลยครับ นอกจากตัวฮะเก๋าของเราแล้วนะครับผมจะแต่งด้านบนนะฮะด้วยไข่กุ้งเล็กน้อยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็ต้องบอกว่าขั้นตอนของการใช้แป้งใบเมี่ยงแป้งห่อปอเปี๊ยะนะครับแทนการทำแป้งฮะเก๋าเนี่ยทำให้เราทุ่นเวลาได้เยอะทีเดียวครับและนี่ก็คือเมนูที่มีชื่อว่าฮะเก๋าอย่างง่ายครับ มาเมนูเส้นบ้างนะครับเพราะเส้นเนี่ยหมายถึงอะไรที่ยาวนานนะครับมีชีวิตที่ยาวนานยาวๆแบบนี้นะครับเมนูที่ผมจะทำเนี่ยนะครับมีลักษณะเหมือนเส้นที่ใช้ในอาหารจีนนะครับชื่อสปาเกตทินี่ครับ สปาเกตตินี่หน้าตาเป็นยังไงเรามาดูกันดีกว่านะครับชื่อของเขาเนี่ยจะคล้ายกับสปาเกตตี้แต่มีคำว่าทินี่เข้าไปนั่นแปลว่าเล็กกว่านิดนึงนะครับลองมาดูตัวเส้นกันตัวเส้นเนี่ยนะครับของสปาเกตตินี่เนี่ยจะมีลักษณะคล้ายสปาเกตตี้เลยครับเพียงแต่ว่าตัวเส้นจะเล็กกว่านิดหนึ่งเท่านั้นเองนะครับสปาเกตตินี่เนี่ยคือพาสต้าหมายเลขสองนั่นเองครับเส้นตัวนี้นะครับใช้เวลาต้มแค่หกนาทีนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปต้มก่อนครับในน้ำนะครับก็ใส่เกลือลงไปครับหนึ่งร้อยหกสิบกรัมครับ สำหรับส่วนประกอบอื่นๆนะครับเราก็จะมีหมูบดครับในตัวหมูบดเราก็จะนำไปหมักง่ายๆก่อนนะครับโชยุหนึ่งช้อนชา นะฮะอันนี้เป็นเหล้าจีนนะครับน้ำมันงา เสร็จแล้วก็คนนะครับเราจะหมักหมูทิ้งไว้ประมาณสัก ห้านาทีสิบนาทีนะครับ เสร็จแล้วก็พักไว้นะครับระหว่างที่เราต้มเส้นนะครับกระทะใบย่อมๆนะฮะ ไฟร้อนๆเลยนะครับอันนี้เป็นพริก ชุงเจีย ชวงเจียนะครับหรือว่าพริกเสฉวนพริกหอมนะครับเรียกได้หลายอย่างเอาลงไปคั่วครับ คั่วให้หอมดีนะฮะกลิ่นจะหอมมากเลยนะครับคั่วจนเรารู้สึกว่า มีกลิ่นหอมหอมเหมือนประมาณอยู่ในร้านยาจีนหรืออะไรประมาณนี้นะครับใช้ได้แล้วครับผมก็นำออกมานะครับบดฮะ ตอนนี้เส้นพาสต้าของผมใช้ได้แล้วนะครับถึงเวลาแล้วผมจะเอาออกมาล้างน้ำเย็นครับอันนี้ล้างน้ำครับ เอาละเอาเส้นมา พักไว้ครับ ตอนนี้พร้อมที่จะผัดแล้วครับกระทะใบเดิมนี่แหละครับน้ำลวกเส้นทิ้งไว้ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวอาจจะใช้ น้ำมันรำข้าวสองช้อนโต๊ะครับ กระเทียม ขิง พริกเสฉวน หมูครับใส่ลงไปเลยผัดทุกอย่างให้เข้ากันยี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 นะครับ ถ้าเราอยากให้เนื้อหมูแตกง่ายๆนะครับนี่ครับน้ำซุปเล็กน้อยครับ กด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 นะครับให้เนื้อหมูเขาแตก เสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไป ซอสพริกผสมกระเทียมครับน้ำส้มสายชูข้าวเล็กน้อยครับโชยุอีกสักสองช้อนชาแล้วกันครับคนให้กระจายเล็กน้อยนะครับแล้วก็ใส่เส้นกลับลงไปครับ ที่เหลือก็จัดลงจานสวยๆนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นพาสต้าสไตล์จีนที่ผมนำมาฝากนะครับ กับเส้นสปาเกตตินีผัดเสฉวนครับ มาถึงเมนูสุดท้ายของวันนี้นะครับ จะต้องบอกว่าทุกเทศกาลตรุษจีนต้องมีเมนูปลา ผมจะทำปลากระพงทรงเครื่องครับ ซึ่งปลากระพงของผมเนี่ยไม่ได้มาเป็นตัว เพราะว่าต้องบอกว่าคนสมัยใหม่บางทีก็จะกลัวปลาเป็นตัวมีหัวมีหางนะครับ เราเลยแล่เนื้อออกมาเป็นฟิเลแล้วก็ตัดเป็นเต๋าๆแบบนี้ครับ ส่วนประกอบอื่นๆที่มีนะครับ เรามีต้นหอมซึ่งเราจะใช้ส่วนที่เป็นสีขาวนะครับ ซอยไว้ก่อนนะครับ ส่วนที่เป็นสีเขียวเนี่ยเดี๋ยวใช้แต่งจานตอนหลังนะครับ มีเห็ดหอมสด เอาตรงก้านออกแล้วก็ซอยบางๆแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีแครอทนะครับ หั่นเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับ เวลาที่เราใช้ที่ปอกผักพวกนี้นะครับ คมนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องระวังนะครับ เสร็จแล้วนะฮะ เราก็มาจัดเรียงให้เป็นเส้นๆแบบนี้ครับ ซอยเป็นเส้นบางๆนะครับ โอเค เราใส่ปลาลงไปก่อนนะครับ ตอกไข่ครับ ไข่เนี่ยเราจะไม่ใช้ทั้งหมดนะครับ เราจะใช้ประมาณครึ่งฟอง นะครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ เหล้าจีนครับผม ซีอิ๊วขาว น้ำตาล อันนี้เป็นน้ำมันหอยนะครับ แป้งข้าวโพดครับ ลังถึงของพลจะสังเกตนะครับ ใบล่างเนี่ยคนนึกว่าเป็นกระทะ ใช่ครับ เป็นกระทะครับ ใช้เป็นกระทะได้ด้วย ส่วนด้านบนนี่เราเอาไว้นึ่งนะครับ คลุกให้ทุกอย่างเข้ากันดีครับ เห็ดหอมสดที่ซอยนะครับ เป็นแผ่นๆ แครอทครับ ต้นหอมส่วนที่เป็นสีขาวครับ เคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะไปนึ่งนะฮะ ก่อนที่เราจะนึ่งเราก็เอาน้ำมันเนี่ย ทาลงบนถ้วยตะไลนะครับ ใส่ลงไปเป็นคำๆครับ จัดเรียงลงไปในลังถึงนะครับ ลังถึงของเราร้อนดีแล้วนะฮะ ปิดฝาครับ แล้วก็นำขึ้นไปตั้งนะครับ ใช้เวลาไม่นานครับ เพราะว่าปลาสุกง่ายใช้เวลาเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้นครับ ในระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาเตรียมตัวน้ำซอสกันเลยดีกว่าครับสำหรับตัวน้ำซอสนะครับซีอิ๊วขาวครับซีอิ๊วดำ น้ำสต๊อกนะครับ น้ำมันงาครับ น้ำตาลทรายเล็กน้อยครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับนำมาตั้งไฟครับ คนนิดหนึ่งนะครับ ผักที่เหลือเนี่ยนะฮะผมก็จะมีแครอทมีขิงมีพริกชี้ฟ้านะครับ เราก็ซอยแล้วแต่ที่เราอยากซอยแล้วกันนะครับ แล้วก็ อะไรล่ะ ต้นหอมนะฮะ ห้านาทีแล้วปลาของผมได้แล้วครับปิดไฟนะครับ ต้องบอกแล้วฮะว่า เร็วมากเพราะว่าตัวหม้อของเราเนี่ยครับกระจายความร้อนได้ดีนะฮะเพราะว่าเนื่องจากว่าทำจากสเตนเลสทั้งหมดเลยนะครับจึงทำให้ปลาของเราเนี่ยสุกเร็วนะครับส่วนตัวซอสก็เหมือนกันครับหม้อใบนี้นะฮะกับ ตัวนี้นะครับเป็นซีรีส์เดียวกันเลยจะสังเกตว่าด้ามจับเป็นรูปหัวใจเป็นสุนทรีของคนที่ทำอาหารนะครับเอาละละตรงนี้นะครับแตงกวาเราซอยบางๆนะครับโอเค พร้อมที่จะลงจานเสิร์ฟแล้วครับสุดท้ายก็หาจานสวยๆนะฮะ นี่นะครับเราจัดเรียงลงไปเป็นคำๆครับ เรียบร้อยแล้วครับน่าทานไหมครับก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของเมนูจานปลาที่เราสามารถรับประทานให้สุขภาพดีได้ในช่วงเวลาเทศกาลตรุษจีนครับและนี่ก็คือปลากระพงทรงเครื่องครับ สำหรับสูตรอาหารในวันนี้รวมถึงข้อมูลข่าวสารและความเคลื่อนไหวของรายการสามารถเข้าไปรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท PHOLFOODMAFIA ดอท คอม ครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันชิวอีกแล้วนะครับหรือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของจีนนั่นเองอย่าลืมใส่เสื้อผ้าชุดใหม่แต่งตัวสวยๆนะครับแล้วก็คอยพบกันที่เก่าเวลาเดิมหน้าจอทีวีของท่านนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ ไม่อยากพลาดเมนูของพลพรรคนักปรุงนะครับแฟนๆ YouTube ง่ายนิดเดียวแค่กดปุ่มเดียวครับ subscribe ครับ